พลังงานภายใน 7 วันนี้นะคะ ที่จะเกิดขึ้นกับคุณ มาเช็คกันค่ะว่ามีเรื่องอะไรบ้าง ใครที่เจอคลิปนี้นะคะ นี่คือพลังงานของคุณโดยตรงนะ จะตั้งใจหรือไม่ตั้งใจก็ตาม คนที่มาเจอคลิปนี้ 7 วันนี้จะได้รับเงินก้อนโตเงินก้อนใหญ่จะมีข่าวดีเรื่องการเงิน 10 เหรียญขึ้นมา จะได้จับเงินค่ะนะคะ หรือจะได้ใช้เงินนะ ใช้เงินไปในทิศทางที่ดีนะ คุณอาจจะได้เงินก้อนหนึ่งมาแล้วแบบไปซื้อรถซื้อบ้านซื้อของมีค่าซื้อทองหรือใดๆมีคนให้เงินมาค่ะนะคะ พลังงานนี้นะคะ จะได้จับเงินจับทองนะ จะได้ข่าวดีเรื่องการเงินค่ะ พลังงานดวงรวยดวงเศรษฐีขึ้นมา ไม่ใช่ความบังเอิญนะ ภายใน 7 วันนี้ค่ะ มีเหตุการณ์สถานการณ์บางอย่างที่คุณรอข่าวดีหรือคุณกำลังตัดสินใจทำอะไรบางอย่าง ตัดสินใจทำอะไรอยู่เอ่ยนะคะ ต้องใช้เงินในเรื่องอะไรบ้างนะคะ พลังงานของการชิลๆนอนดูดาวเห็นไหมนะคะ พลังงานความสุขค่ะนะ พลังงานสามไม้เท้านี่คือความมั่นคงแล้วนะในระดับหนึ่งนะคะ แล้วก็ชีวิตของคุณเนี่ยจะมีความมั่นคงขึ้นไปอีกนะ จะมีคนคอยสนับสนุนช่วยเหลือ หรือว่ามีเขาเรียกนะมีหุ้นส่วนที่ดีนะคะ มีข่าวดีนะคะอ่ะขอดูอีกพลังงาน10ดาบขึ้นมา พลังงานการถูกหักหลัง ถูกโกง ถูกเอาเปรียบนู่นนี่นั่นนะคะ คุณเจอมาแล้ว แล้วมันก็จบแล้วด้วยนะคะเดี๋ยวหลังนี้มันจะดีขึ้นนะคะ พลังงานของคนที่มาเจอคลิปนี้นะคะ3เหรียญขึ้นมา มีเกณฑ์ได้เงินแน่นอนอะมีเกณฑ์ได้ข่าวดีได้เงินแน่นอนค่ะนะคะ มีเกณฑ์ได้จับเงินแน่นอนขออีกหนึ่งใบนะคะไพ่สรุปนะคนที่มาเจอคลิปนี้นะคะ ข่าวดีเรื่องการเงินแน่นอนนะคะ ถึงแม้ว่าก่อนหน้านี้คุณอาจจะมีปัญหามีอุปสรรคหรืออะไรที่มันแบบฉุดคุณอยู่นะคะ แต่มันก็จะมีเรื่องใจฟูภายใน 7 วันนี้จะมีพลังงานเรื่องการเงินให้คุณต้องตัดสินใจทำอะไรสักอย่างแน่นอนนะคะ อาจจะลงทุนหรือใด ๆนะคะ อีกแล้วเรื่องของการลงทุนค่ะนะคะ การลงทุนได้กำไรเป็นกอบเป็นกำนะคะ พลังงานใบนี้ขึ้นมา 9 เหรียญ10 เหรียญ3 เหรียญมีข่าวดีเรื่องการเงินค่ะนะคะ พลังงานนี้คือเป็นพลังงานของคุณโดยตรง คุณจะมีข่าวดีเรื่องการเงินใครที่เจอคลิปนี้ หากว่าคุณมีปัญหาเรื่องการเงิน คุณกำลังต้องการนะคะ เรื่องการเงินไม่ว่าจะเป็นใช้หนี้หรือจะเป็นการนำมาบริหารจัดการหรือใด ๆนะคะ ใช้จ่ายในครอบครัว ขอให้คุณสำเร็จ ขอให้คุณสมหวัง ขอให้คุณดวงเฮงดวงปัง ดวงร่ำรวย ดวงอัศจรรย์ ให้มีเงินเข้ามาแบบปาฏิหาริย์อัศจรรย์ค่ะนะคะ คุณมีแน่นอน มีแน่นอนนะคะ7วันนี้คุณจะมีข่าวดีเรื่องการเงินจะได้จับเงินก้อนโตเงินก้อนใหญ่ หรือจะมีคนช่วยเหลือทางด้านการเงิน หรือใครที่มีปัญหาเรื่องการเงินจะมีทางออกจะมีทางแก้นะคะ จะมีเขาเรียกอะไรคุณจะสามารถแก้ไขปัญหาในเรื่องของการเงินได้ ใครที่เจอคลิปนี้น้อมรับคำทำนายดวงของคุณกำลังจะดีขึ้นแบบอัศจรรย์แบบปาฏิหาริย์ใครไม่เชื่อเลื่อนผ่านได้เลยค่ะ ขอให้โชคดีนะคะสำหรับคนที่น้อมรับคำทำนาย